สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะ พี่ๆจ๋างวดประจำวันที่ 21 ตุลาคม 2566 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาดูผลสรุปกันนะคะ แล้วก็ฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเดี๋ยวเรามาดูผลสรุปกันก่อนเนาะพี่ๆจ๋าเดี๋ยวแอดเขียนผลแป๊บหนึ่งนะคะ ดูรีบมากเลย กลับมาบ้านนะคะ มาถึงบ้านสายแอดก็ทำแนวทางให้นะคะ รอบเฉพาะกิจนะคะ พิเศษ 79710 ในรอบปกตินะคะ 88838 รอบ VIP นะคะ 075 ล่าง 54 อ่ะผลที่ออกในรอบแรกนะคะก็คือ 227 ล่าง 34 นะคะ เด่นที่ 3 เด่นที่ 4 มาดู 34 ก็มาประกบคู่กันนะคะ ดูตัวเด่นของแอดไม่มีเลย ถ้าใครนำไปเป็นแนวทางก็จะได้นะคะสำหรับวิ่งรูดที่ 3 แล้วก็ 4 ส่วนในรอบพิเศษนะคะ 797 ล่าง 10 แอดหลุดไปนะคะ ในรอบปกตินะคะ 888 ล่าง 38 วิ่งรูดที่ 8 มาวิ่งรูดที่ 3 มา 83 นะแอดเสียดายไปเน้นที่ 84 ดูพี่น้องจ๋ามาในตัวกลับนะคะสำหรับในรอบ VIP นะคะ 075 ล่าง 45 นะล่าง 54 แอดมี 45 นะคะวันนี้ก็มาใน 2 คู่เนาะสำหรับในพิเศษล่างแล้วก็ VIP ล่างนะคะพี่พี่จ๋ายังไงก็ตามต่อแล้วกันนะแอดอาจจะไปไวหน่อยนะคะพี่พี่จ๋าเสียงดังหน่อยเด้ออยู่ที่สวนเนาะเสียงนกเสียงกาเสียงกระดุงกระดิ่งอ่ะมาตามต่อกันสำหรับของวันที่ 21 6 นะคะฮานอย เข้ามารับชมคลิปแล้วแอดก็ฝากด้วยนะคะ ฝากรับชมคลิปแอดให้จบด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูตัวเด่นกันใน 3 ตัวที่แอดให้ไปนะคะ เด่นสุดเลยนะคะ เด่นสุดเลยของวันนี้นะคะ แอดให้เด่นไปที่ 1 นะ เด่นไปที่ 1 เด่นไปที่ 2 แล้วก็ 8 เด่นสุดคือ 1 นะคะ 3 ตัวนี้ใครอยากนำไปวิ่งไปรูดได้เลยนะคะมาดูกันว่า 1 มีตัวไหนกันบ้าง 8 มีตัวไหนกันบ้าง 2 มีตัวไหนกันบ้าง อันนี้ก็คือรวมทั้งหมด 4 นอยนะพี่พี่จ๋ารวมทั้งหมด 4 นอยสำหรับเด่นที่ 1 แอดมี 1 3 1 4 นะคะ 2 6 27นะคะ 81 89นะคะอ่ะมีตัวที่ชื่นชอบค่อยตามไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะ ตัวที่แอดเน้นในวิ่งรูดที่ 1 แอดเน้นไปที่ 14 นะคะ 26 89 ใครไม่ชอบ 6 ไม่ชอบ 9 กลับหัวเอานะ พี่ๆจ๋ากลับด้วยนะคะ ถ้าไม่ชอบเนาะอันนี้ถ้าไม่ชอบก็กลับหัวเป็น 29 หรือว่า 86 นะคะ อ่ะชุดโค้งสุดท้ายชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ